คำเตือน การใช้ยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนคือเก่าครับมื้อนี้พบพ้อกับคนลาไพ Channel อีกแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ออกนอกสถานที่คือเก่านะครับสินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรนะครับตามป่าคือเก่าเนาะพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้เกิดนะครับในป่าเต็งรังนะครับได้ เห็นได้หลายนะครับเพิ่นสิมักเกิดนะครับ หลายเลยนะครับตามป่านะพี่น้องนะครับนั่นก็คือนะครับ ว่านแผ่นดินเย็นเด้อพี่น้องนะครับว่านแผ่นดินเย็นมี2ชนิดนะครับมีใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กนะครับ บ่รู้คือกันว่าตัวใดเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้องนะครับ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของเพิ่นก็หลากหลายเลยพี่น้องนะครับ ก็ขอย้ำเตือนคือเก่านะครับสมุนไพรทุกตัวนะครับล้วนให้คุณแล้วก็มีโทษคือกันเด้อพี่น้องนะครับ โปรดใส่อย่างระมัดระวังนะครับโปรดใส่อย่างมีสตินะครับหรือว่าสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับหรือว่าแพทย์แผนไทยโบราณนะครับหรือว่าเภสัชกรไทยนะครับ ให้รู้ลึกก่อนนะครับก่อนใส่นะครับหรือว่าก่อนรับประทานเด้อพี่น้องนะครับ ว่านแผ่นดินเย็นนะครับเพิ่นก็บำรุงร่างกายได้ดีเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็รักษาแผล ฝีหนองต่างๆนะครับแผลสดเพิ่นก็รักษาได้นะครับหรือว่าอักเสบ ตามร่างกายของเฮานะครับ แล้วก็เพิ่นยังมี คล้ายๆกับ สิเฮ็ดให้ผิวพรรณนะครับผิวพรรณของ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ ดีขึ้นเนาะพี่น้องนะครับ ผิวพรรณผ่องใสเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังห้ามเลือดได้พร้อมนะครับ หรือว่าการอักเสบหรือว่าเจ็บปวดตามร่างกายนะครับเพิ่นช่วยได้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังมีฤทธิ์นะครับ ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับส่วนหัวของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยาแก้ปวดศีรษะนะครับยาคลายเครียดนะครับพี่น้อง นำใบของเพิ่นนะครับมาโขลกนะครับใส่น้ำพอชุ่มนะครับ แล้วไป ชุบน้ำมานะครับ ใส่คลุมหัวนะครับ สิทำให้อาการปวดศีรษะได้หายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังเป็นใช้เป็นยาบำรุงหัวใจได้นะครับแล้วก็บำรุงประสาทด้วยพี่น้องนะครับ ส่วนหัวของเพิ่นนะครับ แล้วก็ช่วยในการนะครับนอนหลับได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดที่มีอาการนอนบ่ค่อยหลับเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการนะครับเจ็บคอนะครับส่วนใบของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังนำไปสกัดเป็นสารหอมระเหยนะครับ ส่วนหัวของเพิ่นนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อนะครับ เรียบนะครับของลำไส้นะครับ เล็กคลายตัวนะครับเฮ็ดให้ลำไส้เล็กนะครับคลายตัวนะครับ เป็นน้ำมันนะครับ สกัดนะครับช่วยบรรเทาอาการปวดท้องนะครับ หรือว่าขับลมนะครับท้องอืดนะครับท้องเฟ้อนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังนะครับทำให้บริเวณฝีภายในนะครับ จะช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็แบคทีเรียนะครับ ในช่องท้องได้เด้อพี่น้องนะครับ นี่ก็คือสรรพคุณนะครับ หรือว่าประโยชน์ของเพิ่นนะครับ แก้อาการร้อนในนะครับ กระหายน้ำนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นเพิ่นยังสามารถเป็นว่านมงคลนะครับนำไปปลูกตามบ้านนะครับ เป็นว่านเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ เป็นว่านสิริมงคลอยู่พี่น้องนะครับ ส่วนมากคนก็สินำไปปลูกใส่กระถางเนาะพี่น้องนะครับก็ฝากไว้อีกคลิปหนึงนะครับนำสมุนไพรดีๆนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับฮักกะไลค์ถืกใจกะแชร์คนลาไพ่ Channel เด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนลาไพ่ Channel นะครับ สุดท้ายนี้ก็คือเก่านะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับทำธุรกิจทำการงานอิหยังก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะครับก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ